มาเริ่มร่างรูปแล้วครับ <laughs> หวังว่าคงเสร็จแล้วว่าจะวาดท่านเต็ม เต็มตัววาดคุณพ่อคุณแม่คงได้ครึ่งครึ่งเอวนะ <laughs> จะพยายามปรับให้ได้ ขอบคุณพี่ซีใหญ่รุ่นนี้ให้นั่งทำงานครับ โอ้โหขนของมาเต็มเลยซื้อของมาแต่เช้า <laughs> โปสการ์ดต้องรวบเก็บวางของเต็มไปหมด ดูข่าวไว้ด้วย ครับไงติดต่อมานะครับ เรียนพิเศษสั่งงาน ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งนั่งทำงานลูกค้าของคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ชายครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูงานกันโอ้ย ไม่ได้วาดนานมันมากครับสนุกมากนะ <laughs> ด้วยความเคารพลูกคุณพ่อคุณแม่พี่ชาย บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ จะเริ่มวาดหูคุณตาแล้วครับ <laughs> ขอโทษพี่ชายถ้าวาดไม่สวยครับ สู้สุดใจแล้ว <laughs> โน้ตคุณโน้ตสู้สุดใจแล้วครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งวาดรูปครับ <laughs> ใช้สีส้มล่างภาพนะเด็กๆ <laughs> บางๆนะ อย่าลบไม่ออก อย่ากดนะ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดรูปครับ กินเป๊ปซี่มากก็ปวดฉี่ ติดต่อเรื่องเรียนต่อเรื่องงานได้ครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ <laughs> รู้สึกจะพักตาสักนาทีหรือห้านาที <laughs> บางครั้งเขียนรูปเหมือนมากจะเบลอๆนะ ต้องพักตาบ้างพักสมองบ้าง เป็นเรื่องแปลกอย่างนี้ <laughs> เขียนนานไม่ได้นะขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ แก้ปัญหาสีไม้ไม่มีสีขาว คุณตามีผมสีขาว <laughs> เหมือนแก้ไขโจทย์สมการอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ ผมจะทำผมสีขาวได้ไหม ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับ ขอไป งานอำเภอเย็นหน่อยนะครับ <laughs> อยากทำผมท่านให้เสร็จนะ ขอบคุณบิ๊กซีบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ผมขอจบวาดคุณตาแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาวาดคุณยายกันต่อครับ <laughs> แล้วก็ใส่ เสื้อท่านช่วงไหล่ท่านนะ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งวาดครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ปรับปรับไปเรื่อยๆ <laughs> วันแรกของการทำงาน ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ เจอกันงานอำเภอครับ